สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้นะครับเรามาอัปเดตในส่วนของแอปที่มีชื่อว่า Prize นะครับก็เป็นแอป gamee เมื่อก่อนนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับผมนะมีชื่อว่า Prize ตรงนี้นะครับก็คือแปลตรงๆก็คือได้เป็นเกี่ยวกับของรางวัลนั่นเองนะครับก็นับในส่วนของแอปนี้วันนี้นะผมก็ได้เปิดนะครับก็มาดูกันว่ารางวัลประจำสัปดาห์นะครับที่จะได้รับประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบดอลลาร์นะครับหรือประมาณ สองหมื่น กว่าบาทหรือเปล่าตรงนี้นะครับผมนะก็ถือว่าเยอะมากนะครับก็จะดูกันว่าว่าใครได้รับเงินนะครับก็กดคำว่า ปุ่มนี้เลยนะครับ อ่านี่ทุกคนนะก็มาแล้วทุกคนนะคนที่ได้อันดับที่หนึ่งน่าจะเป็นคนต่างประเทศนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมนะก็คืออันดับที่หนึ่งชื่อว่าฮัสซัน โจฮารีได้รับแจ็คพอตนะครับสูงสุดอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็อันดับที่สองนะครับตามมาติดๆอยู่ที่หนึ่งร้อยดอลลาร์ชื่อว่าอเลจันโดนะครับโจเซ่แล้วก็อันดับที่สามก็ไซมานนะครับ อันดับที่สี่ก็หนึ่งร้อยดอลลาร์เช่นกันคือโทริโอนะครับอ่าอันนี้ก็คือได้เป็นคนต่างประเทศหมดเลยนะ ไม่มีคนไทยนะครับอันนี้คือเป็นชื่อว่าเอรอนอิสมาเอลนะครับ แล้วก็ลุยซ่านะครับอ่าก็อันนี้คือ เอ็ม แอล Ramirez นะครับก็น่าจะเป็นแถวแถบอเมริกาใต้นะครับตรงนี้นะก็ จบลงนะครับจบลงด้วยดีในส่วนของ รางวัลนะครับสำหรับคนที่ลุ้นรางวัลประจำสัปดาห์นะครับถ้าหากว่าเราจะลุ้นรางวัลแบบนี้ต่อนะเหลือเวลาอีกประมาณสามวันหนึ่งชั่วโมงสี่สิบแปดนาทีแต่ว่าเรานะครับต้องทำสิทธิ์อันนี้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปลุ้น รางวัลอันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมกดเข้าไปเนาะ รางวัลนี้นะครับถ้าหากว่าเราจะลุ้นนะครับเราต้องมี ตั๋วนะครับอ่าสีทองตรงนี้ยังต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ตัวนะครับของผมตอนนี้มีเพียงแค่ หกพันสี่สิบสี่ ตัวยังขาดอีกประมาณ สามพันเก้าร้อยห้าสิบหก ตัวด้วยกันเนาะซึ่งแจ็คพอตนะก็คืออันดับที่หนึ่ง เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับอันดับที่สองจนถึงอันดับที่ห้ารับไปคนละหนึ่งร้อยดอลลาร์อันดับที่หกจนถึงอันดับที่สิบก็รับไปยี่สิบดอลลาร์นะผมนะคนละยี่สิบดอลลาร์อันดับที่สิบเอ็ดจนถึงอันดับที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดก็รับไปคนละหนึ่งดอลลาร์ อันดับที่สิบเอ็ดอันดับที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจนถึงอันดับที่ สามพัน โอ้โหอันนี้คือเขาแจกถึงอันดับที่ สามพัน เลยนะครับก็คือเขาแจกเป็นเหรียญของ gamee นั่นเองคือ G ไม่ใช่ gamee นั่นคือ G มีนะครับอันนี้เนาะนี่เนาะก็แอปนี้นะครับก็มีแอปเหมือนกันนะเราไปโหลดแอปแล้วก็ มีในส่วนการทำภารกิจแล้วก็หาเงินในส่วนของแอปนี้ด้วยนะครับเป็นแอปในเครือเดียวกันของแอป gamee หรือ Prize นั่นเองนะครับผมนะ ส่วนการถอนเงินนะครับว่ายังสามารถถอนได้หรือเปล่านะผมก็เคยถอนไปนะครับ ผมเคยถอนไปล่าสุดนะวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสิงหาคมนะครับ ก็ถอนไปอยู่ที่ สิบเอ็ด ดอลลาร์นะ ก็เงินเข้าปกตินะครับ ก็ถอนขั้นต่ำในแอปนี้อยู่ที่ สิบ ดอลลาร์ด้วยกันนะครับ ในส่วนของการถอนเงินนั้นผมเคยถอนไปหลายยอดมากเนาะ ยอดที่เยอะที่สุดก็ประมาณ หนึ่งร้อย ดอลลาร์กว่านะครับ ก็ถอนไปกี่ครั้งหนึ่งร้อย ดอลลาร์หนึ่งครั้งเองเนาะ หนึ่งร้อยสี่ ดอลลาร์นะครับ นี่เนาะเป็นยอดที่เยอะที่สุดแล้วที่ถอนมาจากแอปพลิเคชัน gamee หรือ prize นั่นเองนะครับ วิธีการที่เราจะหาเงินจากแอปนี้คือต้องการต้องสะสมเหรียญดอลลาร์เท่านั้นถึงจะสามารถถอนเงินได้ ซึ่งการที่เราจะสะสมเหรียญดอลลาร์ก็คือที่เป็นสีเขียวนะ จากการที่เราชนะแจ็คพอตรายสัปดาห์ที่เราเปิดเมื่อกี้ แล้วก็ complete ก็คือว่าชนะเลิกในส่วนของการติดอันดับรายวันนะครับอันนี้นะครับ นี่เนาะ ก็คือเขาจะให้นะครับห้าดอลลาร์อันดับที่หนึ่ง อันดับที่สอง สี่ ดอลลาร์ อันดับที่สาม ก็ สามจุดห้า ดอลลาร์นะครับ อันนี้คือเราต้องสะสมตัวนะครับ อย่างต่ำวันละ หนึ่งพัน นะ ถึงจะมีโอกาสร่วมลุ้นนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเป็นกิจกรรมคนที่สะสมตัวได้เยอะที่สุดต่อวันนะครับ ตรงนี้นะ ต่อมาก็คือเป็นของการ get your number นะครับ get your number คือเป็นการลุ้นจากการรับชมวิดีโออันนี้นะครับนี่เนาะเราลุ้นรับชมวิดีโอแล้วก็เขาก็สุ่มนะตัวเลขถ้าหากว่าตัวเลขตรงกับตัวเลขของเราก็มีโอกาสรับเงินนะครับ อันนี้ก็เงินรางวัลอยู่ที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์ ซึ่งจะจับโชคนะจับนะครับจับฉลากก็อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบสองนาทีนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ แต่ว่าต้องเป็นเลเวลแปดขึ้นไปนะครับถึงจะได้เป็นเงินดอลลาร์ แล้วก็ Spin of the Future อ่าก็คือ Spin อันนี้นะครับตรงนี้คือถ้าเรา spin นะถ้าเราเช็คอินจนครบ เจ็ด วันจะได้รับในส่วนของเหรียญที่เป็นดอลลาร์แน่นอนตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลอง spin ไปนะครับ นี่ทุกคนนะก็ spin ไปนะครับครั้งแรกอันนี้คือผมได้รับเป็นในส่วนเหรียญนะครับ ก็ถ้าเราจะ spin ต่อให้เรากดนะครับรับชมวิดีโอแล้วก็ไป spin ต่อได้เลยนะครับ อันนี้คือการเช็คอินนะถ้าเราเช็คอินจนครบ เจ็ด วันก็ได้รับเงินดอลลาร์แน่นอนอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะอ่าอันนี้คือจากการเชิญเพื่อนนะครับ ก็ผมได้รับทั้งเหรียญนะครับ แล้วก็ได้รับเป็นเงินดอลลาร์ด้วยตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของการอัปเดตแอป prize นะครับหรือ gamee นะครับว่าแอปนี้ก็ยังสามารถถอนเงินหรือสร้างรายได้ได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ การถอนเงินเข้าบัญชีของ paypal นะครับ เราก็มาที่คำว่า withdraw ไป แล้วก็ถ้าเงินของเราจนครบ สิบ ดอลลาร์ก็กดคำว่า withdraw ไป แล้วก็กรอกข้อมูลนะในส่วนของการถอนเงินไปนะครับ แล้วก็รอประมาณ หนึ่งถึงเจ็ด วันนะเงินก็เข้ามานะครับ วิดีโอนี้ผมก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ